ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ ใช้งานเครื่อง Laser Profiler ยี่ห้อ Romdas ครับ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการใช้งานนะครับ โดยเริ่มจากการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ ชุด หัวเลเซอร์กับตัวกล่อง controller นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับทำการ เปิดฝากันน้ำนะครับของสายเชื่อมต่อ โดยเราจะเปิดทั้งสองข้างนะครับ ทำการเสียบนะครับ ทำการเปิดฝา ตัวเลเซอร์นะครับ จากนั้น เสียบสายได้เลยครับ จากนั้นนำฝากันน้ำนะครับของตัวสายและตัวเลเซอร์นะครับ ทำการ ปิดเข้าหากันนะครับเพื่อกันน้ำนะครับและกันฝุ่น จากนั้นทำการเสียบ สายนะครับ จากหัวทางด้านขวานะครับให้เสียบทางด้านซ้ายของตัวกล่อง controller นะครับ ทำการเสียบครับ และทำการ ปิดฝา กันน้ำนะครับกันฝุ่น ทุกครั้งนะครับ จากนั้นทำการเสียบสายนะครับ เสียบทางด้านซ้ายของตัวเลเซอร์นะครับ ทำการเสียบครับ และทำการ ปิดฝา กันน้ำนะครับกันฝุ่น ทุกครั้งนะครับ ทำการเสียบ สายเลเซอร์ ทางด้านซ้ายให้เสียบกับ หัว control ทางด้านขวานะครับ ทำการเสียบครับ แล้วก็ปิดฝากันน้ำกันฝุ่นครับ เสร็จสิ้นขั้นตอนในการเชื่อมต่อ หัวเลเซอร์กับตัวกล่อง controller นะครับ ต่อไปจะทำการเสียบสายจาก ตู้ controller นะครับ มาเชื่อมต่อกับตัว controller เลเซอร์นะครับ มีขั้นตอนต่อไปนี้ครับ ทำการเปิดกล่องนะครับ เก็บสาย จากนั้นนำสาย เชื่อมต่อ controller ออกมานะครับ ต่อไปทำการเสียบนะครับ เข้ากล่อง controller ซึ่งจะสังเกตได้ว่าจะมี หัวเล็กครับกับหัวใหญ่นะครับ ให้เสียบไปที่กล่อง controller เลยนะครับ ครับหลังจากเสียบทุกครั้งให้เราทำการปิดฝา กันน้ำกันฝุ่นนะครับ ทำการเชื่อมต่อสาย power นะครับ และก็ทำการปิดฝากันน้ำกันฝุ่นทุกครั้งนะครับ จากนั้นทำการเก็บสายส่วนที่เหลือนะครับ เข้าไปภายในกล่องนะครับ ครับก็เสร็จสิ้นขั้นตอนในการเชื่อมต่อสาย controller กับตัว controller เลเซอร์แล้วนะครับ ครับต่อไปจะเป็นวิธีการต่อสายตัว DMI นะครับ เข้ากับตัวรถนะครับ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับทำการเสียบสายตัว DMI จากตัวรถก่อนนะครับทำการเปิดกระจกนะครับ และทำการเสียบสายนะครับ จากนั้นนะครับประกบฝา กันน้ำกันฝุ่นนะครับ ต่อมานะครับ ทำการเสียบสาย DMI นะครับ กับหัว DMI นะครับ ทำการเปิดฝา กันน้ำกันฝุ่นนะครับของตัว DMI จากนั้นทำการเสียบสาย DMI นะครับเข้ากับตัว DMI นะครับ จากนั้นนะครับทำการเก็บสายนะครับ เสร็จสิ้นขั้นตอนในการต่อสาย DMI นะครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นการเชื่อมต่อ สายกับ ตัวเครื่องประมวลผลและบันทึกผลนะครับ หรือโน้ตบุ๊กนะครับ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับทำการวาง ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ เข้าบนแท่นนะครับ จากนั้น ทำการเสียบสาย USB ครับทางด้านขวามือนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับทำการเสียบสายแลนนะครับ เข้ากับช่องพอร์ตแลนนะครับ และทำการเสียบสายชาร์จนะครับเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ครับเสร็จสิ้นขั้นตอนในการเชื่อมต่อสายเข้ากับตัวประมวลผลและบันทึกผลนะครับหรือตัวโน้ตบุ๊กนะครับ